ของ barrier มาวางเพราะตอนนี้รถมันเข้าไม่ได้
รถมันเข้าไม่ได้
ข้างนอกมันก็ติด
ต้อง barrier มันต้องล้อมบ่อให้ให้
มาครับ
อะไรนะ
เอาขึ้นไหนฮะ นอกรถมันวิ่งยื่นเลยต้องต้องยึดเข้าในนี้เข้าไป
เข้าเนี่ย มันเข้าได้แค่ตรงนี้ครับ
เขาต้องยก ครับ
เขาแค่ได้ตรงนี้
ไม่ใช่ คืออย่างนี้ รถ ผมคิดว่าต้องใช้กระสอบอย่างเดียวอ่ะพี่อ้อ
ก็ที่ผมบอกไงเอา
อ่า
ถุงลงไปเยอะ
อ่าทีวีมันยกอะไรได้ไหม
ได้อยู่นาน
เออทีวีกับรถกระบะเอาไม่ไม่ไม่ได้
ยอมทิ้งแล้ว
ถังเข้าไม่ได้
ไม่ไม่เอามันดับนี่เลยล้อมนอกนี่เลย
ต้องตีวงไว้
วงใหญ่เลย
แต่ว่าเดี๋ยวทางนู้นน่ะเขาจะเอาทรายอ่ะหย่อนใส่ในท่อด้วย หนึ่งก็ตอนนี้ให้เคลียร์เคลียร์พวกรถ มอเตอร์ไซค์ออกแล้วก็เดี๋ยว เอากระบะใส่ทรายไปไว้ข้างหลัง แต่ว่าตรงเนี้ย เราอาจจะตีเพิ่มเดี๋ยว ตลาด
เป็นท่อระบาย
กัน
เอากระสอบทราย
กระสอบทรายลองอุดไปก่อน
โดยรอบให้ให้เก็บของไว้บ้าง
เฮ้ยวางแผนเองแล้ว เข้าไปได้ไงวะ แจ๋ว เดี๋ยวตอนนี้กำลังนำแมคโครมาเป็นล้อยางนะครับอยู่ข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวจะเอากระสอบทรายใส่ในแมคโครแล้วก็เดี๋ยวหย่อนตรงตรงตัวท่อเพื่อว่าขุดลงไปข้างล่างอันนี้คือวิธีแรกเราลองดูก่อนนะครับ
ก่อนผมอยู่หน้าไปโดนกำแพง ผมเห็นแนวครับแนวท่อน้ำป่ะเห็นท่อน้ำหน่อยตรงนี้
ด้วยก็คือเอาตรงนี้ล้อมรอบไว้ครับผมแต่ว่าพื้นที่ที่จะเสียตรงนี้
ครับ คือเรากันตรงนี้เนี่ยเรา
เนี่ยครับผม
เราเราเรากัน เอา barrier มากัน ใช่ครับ กันบริเวณ เนี่ย มันก็จะเสียหายน้อยในตลาดรักษา ครับผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหายเยอะ
ที่ว่าไม่ได้
หายจริง